อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง อี พี ที่แปดสิบสามกันแล้วนะคะพี่ๆค่ะอ่ายังไงฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ค่ะอ่าวันนี้พี่ๆที่สนใจนะพี่นะ สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์นะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะค่ะ อ่าเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะพี่นะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ค่ะอ่าเรามาชมรายการแรกกันนะคะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่อันนี้หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะพระปิดตาค่ะพี่พระเก่านะพี่ นี่นะคะมีรอยร้าว รอยไอ้นี่แล้วนะคะพี่ขา นี่ค่ะองค์นี้ตรงนี้เป็นตะกรุดนะคะพี่มีรอยค่ะพี่ นี่นะคะเป็นตะกรุดเป็นลักษณะแบบนี้มีตะกรุดนะพี่นะ อ่าองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่สีสันนี่ตามส่องเลยนะคะพี่ขา นี่นะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่มีชื่อหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่นี่เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะมีวัดถ้ำสิงโตทองนี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้มียันนะคะพี่ด้านหลังมียันเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีดำๆเทาๆนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ อ่านี่นะคะนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะอ่า อ่ารายการถัดมานะพี่นะอันนี้เป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่ นี่นะคะอันนี้เป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่นะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่อ่า ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะพี่นะ นี่ค่ะองค์นี้เป็นสมเด็จจิตรลดานะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะเหมือนเป็นปิดทองเป็นแผะทองแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จจิตรลดานะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นใต้ฐานพี่ นี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่นะ สีสันนี่ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะตามแม่บ้านส่องเลยค่ะ นี่นะคะประมาณนี้ค่ะพี่อ้าวองค์นี้เป็น หลวงพ่อลีนะคะพี่ขาหลวงพ่อลีเลี่ยมเก่านะคะเป็นพระผงลักษณะคล้ายเป็นใบโพนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นหลวงพ่อลีนะพี่นี่ค่ะพี่เป็นเนื้อสี สีออกขาวนวลๆนะคะพี่มีปิดทองเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อลีนะคะพี่ขาเลี่ยมเก่าไว้นะพี่นะ เป็นพระผงนะคะพี่เป็นพระผงลักษณะเป็นพระผงใบโพเนาะพี่เนาะ นี่นะคะอ่าเป็นประมาณนี้ค่ะพี่นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นพระผงหลวงพ่อลีนะคะพี่เป็นลักษณะพระผงใบโพนะคะเป็นเหมือนใบโพนะพี่แบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะเลี่ยมไว้นะคะพี่ นี่นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นพระผงใบโพนะพี่พี่นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะสีสันนี่เป็นสีออก ขาวๆนวลๆนะพี่นะค่ะแบบออกเหลืองๆนะคะพี่ออกนมข้นนมข้นหน่อยนะคะ สีจะเข้มกว่านี้นะคะพี่อันนี้เป็นสี สีออกขาวๆใช่ไหมพี่อ่ามันต้องเป็นแบบสีเข้มๆกว่านี้นิดนึงค่ะอ่า พี่ๆสนใจนะคะพี่รบกวนโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาขอรูปเพิ่มได้นะคะพี่ขานี่ค่ะ อันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่หลิวนะคะพี่ด้านหลังมีจานนะพี่นะ นี่นะคะเดี๋ยวแม่บ้านส่องให้ดูค่ะนี่นะคะ ตรงนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่หลิวนะพี่นะ นี่ค่ะมีชื่อหลวงปู่ตรงนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะตรงนี้ตอกชื่อหลวงปู่หลิวแบบนี้นะคะพี่แล้วก็มีชื่อหลวงปู่แบบนี้นะคะพี่ มีปิดทองด้วยค่ะพี่มีแผ่นทองปิดด้วยนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ ด้านหลังเป็นจานมีจานแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นจานมีจานแบบนี้จานจานลักษณะแบบนี้นะพี่นะ อ่าประมาณนี้นะคะพี่อันนี้เป็นหลวงปู่หลิวด้านหลังมีจานนะคะพี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะอ่านี่นะคะ อ่าสนใจนะพี่ๆสนใจโทรหรือทักไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าเลยนะคะพี่คะโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะคะพี่เบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะพี่แม่บ้านนะคะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ อันนี้เป็นรูปถ่ายนะคะพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อยีหลังชินราชนะคะพี่ค่ะอันนี้เป็นหลวงพ่อยีนะคะพี่ด้านหลังเป็นชินราชแบบนี้นะคะนี่นะคะ อันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อยีเนาะพี่เนาะด้านหลังชินราชนะคะพี่ นี่นะคะ อ่านี่ค่ะพี่ อันนี้เป็นด้านหลังชินราชนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นด้านหลังชินราชเนาะอ่านี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อยีนะคะ เป็นด้านหลังชินราชเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะเลี่ยมเก่าๆกันไว้เลยค่ะพี่ขา นี่นะคะ อ่านี่ค่ะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อลีนะพี่เอ้ยหลวงพ่อยีนะพี่นะกราบขอไปพี่ๆด้วยค่ะพูดผิดนะคะพี่ขา อ้าวรายการนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ขา ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะพี่นี่นะคะเก่าๆกันเลยพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่ แม่บ้านไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ พี่ๆที่สนใจนะคะพี่ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามานะคะพี่นี่ค่ะพี่เป็นพระผงนะคะพี่เก่าๆกันเลยค่ะพี่เป็นลักษณะนี้นะคะพี่ขา ไม่ทราบที่นะพี่องค์นี้ด้านหลังมียันมีอักขระลงยันกันนะคะพี่ขา นี่ค่ะชมด้านหน้านะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านให้ดูเนื้อด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นพระผงนะคะพี่เก่าๆกันเลยค่ะดูเนื้อพี่นะ อ่า นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังเป็นลักษณะเหมือนมีรอยนิ้วมือนะพี่นะ แล้วก็เป็นยันเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นพระผงหลังยันเนาะพี่เนาะมีทราบที่นะคะพี่พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาขอรูปเพิ่มได้ค่ะพี่ขา อ่านี่นะคะพี่องค์นี้เป็นพระผงหลังยันเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะคะพี่นี่ค่ะรายการนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ขามาพร้อมกล่องนะคะพี่เหรียญนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูเหรียญก่อนนะคะพี่ขา อ่านี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะพี่นะนี่ค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะองค์นี้นะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ เป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่เป็นองค์สีทองนะคะพี่ขาออกทองทองนะพี่นะ อ่าอันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาพี่ที่สนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขา ติดต่อแม่บ้านได้ที่เบอร์นี้นะคะพี่เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะพี่สองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่ขามีเป็นพศบอกตรงเหรียญด้านหลังตรงนี้นะคะพี่ นี่นะคะพี่มีลักษณะต่อโค้ดตรงนี้นะคะอ่าอันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาสนใจนะพี่นะเบอร์เดียวเบอร์เดิมแม่บ้านนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ อ่านี่นะคะเป็นเหรียญจอบเหรียญหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาสีออกทองทองนะพี่นะนี่ค่ะ อ่า มาพร้อมกล่องนะคะพี่เหรียญนี้ค่ะ อ้าวรายการถัดมานี้เป็นเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่อันนี้เลี่ยมไว้นะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อไปเลี่ยมไว้นะคะพี่ขา เอ้ยอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะไม่ใช่เหรียญจอบค่ะพี่แม่บ้านพูดผิดนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะพี่นะเลี่ยมไว้ค่ะพี่วันนี้แม่บ้านมีหลวงพ่อไปให้พี่ได้รับชมกันสองเหรียญนะคะพี่พี่ พี่ที่สนใจนะคะพี่ติดต่อแม่บ้านได้นะคะเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะพี่นะ โทรกันเข้ามาทักเข้ามาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อไปเอ้ยเหรียญหล่อค่ะพี่อืมแม่บ้านกันเนาะขอกราบขอโทษขออภัยพี่ด้วยนะคะอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องรบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ หาแม่บ้านได้นะคะนี่นะคะพี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อ เอียปีหนึ่งเก้านะคะพี่ขานี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียปีหนึ่งเก้านะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่านี่ค่ะมีชื่อหลวงพ่อติดนะคะพี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่เหมือนเป็นตอกโค้ดนะคะพี่มีตอกโค้ดด้วยตรงนี้นะคะด้าน ฝั่งตรงนี้นะคะพี่มีตอกโค้ดนะคะ แล้วก็นี่ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียปีหนึ่งเก้านะคะพี่พี่ค่ะ อ่านี่นะคะพี่ นี่นะคะชัดเจนนะพี่นะสีสันตามส่องนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียปีหนึ่งเก้านะคะพี่ อ่ามีลักษณะนะคะพี่เป็นแบบนี้นี่เป็นขอบเหรียญนะพี่คะ ขอบเหรียญเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ อ่านี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียปีหนึ่งเก้านะคะพี่คะ อ้าวรายการนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่พระปิดตาด้านหลังเป็นยันนะพี่นะนี่นะคะพี่ ด้านหลังเป็นยันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่เนื้อผงคุกลักนะคะพี่เป็นหลังยันนะคะองค์นี้นะคะนี่ค่ะเป็นลักษณะพระปิดตาเนาะพี่เนาะ นี่นะคะเก่าๆกันเลยค่ะพี่ขา ภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ พี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันมาหาแม่บ้านได้ที่เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่ โทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาหาแม่บ้านได้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ นี่นะคะอันนี้เป็นพระปิดตานะพี่นะเนื้อผงค่ะพี่เป็นเนื้อผงคุกลักนะคะพี่เป็นปิดตาหลังยันนะพี่นะนี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะอ่า รายการถัดมาเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาเก่านะพี่นะนี่ค่ะ เป็นปิดตาเก่าเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ นี่นะคะเป็นด้านหลังนูนๆนะคะพี่นี่นะคะเป็นลักษณะสีสันแบบนี้เลยค่ะพี่ชัดเจนนะพี่นะถ้าพี่ๆท่านใดมองไม่ชัดหรือว่ายังไงนะคะพี่ติดต่อกันมานะคะ นี่ค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะประมาณนี้ด้านหลังสีสันนี่เหมือนแม่บ้านส่องเลยนะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะพี่อ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะ แม่บ้านคลิกไวภาพไม่ชัดเจนยังไงติดต่อกันมาได้นะพี่นะขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะนี่ค่ะพี่อันนี้เป็นพระปิดตาค่ะ อ้าวรายการถัดมาองค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขา เป็นพระกิ่งหลวงพ่ออุตตมะนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่ออุตตมะนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะพระกิ่งนะคะพี่หลวงพ่ออุตตมะนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่รายละเอียดสวยงามนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่ อ่า นี่นะคะพี่ด้านหลังมีชื่อหลวงพ่ออุตตมะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นลักษณะพระกิ่งหลวงพ่ออุตตมะนะพี่ด้านหลังมีตอกชื่อหลวงพ่อเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่านี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะ นี่นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา เป็นลักษณะใต้ฐานเนาะอ่าอันนี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่ออุตตมะนะพี่นะ อ่ะกิ่งยังดังอยู่นะพี่กิ่งยังดังอยู่ค่ะ สีสันนี่ ออกสีดำๆหน่อยนะคะพี่อ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะคะพี่ขา นี่ค่ะด้านหลังเป็นยันลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะพี่ ด้านหลังเป็นยันลักษณะประมาณนี้นะอ่านี่ค่ะพี่ สีสันนี่แบบนี้เลยนะคะพี่ขา อืมนี่นะคะพี่ นี่เป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะคะพี่หลังยันค่ะ นี่นะคะด้านหลังเป็นยันเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะแม่บ้านกลับไวหรือว่าดูไม่ชัดเจนยังไงนะพี่รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆขาดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะพี่นะ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมค่ะพี่ นี่นะคะพี่ๆที่ add ไลน์ไม่เป็นก็โทรเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านเป็นคน add ไปหานะพี่แล้วก็ถ่ายรูปเพิ่มให้ได้นะคะพี่ขาอ่าอันนี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธหลังยันนะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ อ้าวรายการนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อจ้อยนะคะพี่พี่ขานี่นะคะ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อจ้อยพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะพี่มีชื่อหลวงพ่อติดแบบนี้นะคะ นี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อจ้อยพร้อมเลี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะพี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะด้านหลังนี่ เป็นสีขาวๆแบบนี้นะพี่นะ อ่าเลี่ยมไว้นะพี่ นี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อจ้อยนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะพี่ขา ยังไงพี่ๆภาพไม่ชัดเจนยังไงสนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ อ่าประมาณนี้นะคะอ้าวรายการนี้เป็นสิงห์นะคะพี่ขาสิงห์หลวงพ่อจงเนื้อดินเผานะพี่นะ นี่นะคะพี่ สีสันนี่ตามส่องเลยนะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะมีคราบ มีเป็นคราบอะไรขาวๆนะคะพี่ฝุ่นหรือไม่อะไรแม่บ้านก็ไม่แน่ใจนะพี่ว่าเขาเรียกอะไรค่ะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นสิงห์หลวงพ่อจงนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นสิงห์หลวงพ่อจงเนื้อดินเผานะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะกดรอยนิ้วมือเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าๆกันเลยค่ะพี่ขานี่นะคะเป็นลักษณะสิงห์หลวงพ่อจงเนื้อดินเผานะพี่นะนี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ สนใจโทรหรือทักไลน์กันมาหาแม่บ้านได้เลยนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรกันเข้ามานะพี่นะ นี่นะคะจะโทรหรือทักไลน์มาก็ได้นะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะพี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นสิงห์หลวงพ่อจงนะพี่ อ่ารายการนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่เป็นสมเด็จเลี่ยมเก่านะคะพี่องค์สี สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะ มันเข้มกว่านี้หน่อยค่ะพี่ออกน้ำตาลเข้มกว่าในแม่บ้านส่อง แสงไฟนะคะพี่ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนสีจริงเท่าไหร่นะคะแต่ลักษณะเนื้อนี่เป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นสมเด็จเลี่ยมเก่านะพี่เป็นองค์เล็กนะคะพี่องค์ไม่ใหญ่นะคะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะด้านหลังนะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อ่าเป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นี่ค่ะ นี่เป็นสมเด็จเนาะพี่เนาะนี่นะคะเป็นสมเด็จเลี่ยมเก่านะคะพี่ขาอ่านี่นะคะเก่าๆกันเลยค่ะพี่มาในเลี่ยมเก่าๆกันเลยเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นตะกรุดนะพี่นะ เป็นตะกรุดลงรักถักเชือกค่ะพี่องค์นี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านให้ดูนะพี่นะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะรักเก่าๆร่อนๆแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะรู้ลักษณะลงรักแล้วเริ่มร่อนออกแล้วค่ะพี่ เก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะลักเริ่มร่อนออกแล้วพี่ เป็นตะกรุดเก่านะคะพี่ขาแบบ ลงรักถักเชือกนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ ลักเริ่มร่อนออกแล้วค่ะพี่ เป็นลักษณะตะกรุดนะคะพี่ขา นี่นะคะ อ่าอันนี้เป็นด้านนี้นะคะพี่ อ่านี่นะคะเป็นรูเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอ่าสนใจนะพี่พี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ค่ะ อันนี้เป็นตะกรุดเก่านะพี่นะ ลักล่อนออกแล้วค่ะพี่มีลงลักถักเชือกนะคะพี่ อ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่ค่ะอันนี้เป็นตะกรุดอลูมิเนียมมีจานนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นตะกรุดอลูมิเนียมมีจานนะพี่นะอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะจานนะพี่นะ นี่นะคะ อ่ายังไงวันนี้แม่บ้านขอ ฝากร้านด้วยนะคะพี่ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะพี่ขา ยังไงก็ ฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยนะคะพี่อ่ะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขา สามารถโทรหรือทักไลน์มาหาแม่บ้านได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะพี่นะ เป็นเบอร์โทรแม่บ้านนะคะพี่ขาจะโทรมาหรือทักไลน์มาก็ได้นะคะพี่ๆ เป็นเบอร์โทรแม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะพี่นะโทรมาค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ค่ะ ยังไงแม่บ้านก็ขอฝากร้านแม่บ้านด้วยนะคะพี่ๆที่สนใจโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะพี่นะวันนี้ถ้าแม่บ้านทำอะไรไม่ถูกต้องทำผิดพูดผิดหรือว่าภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้แม่บ้านขอจบคลิป อี พี ที่แปดสิบสามไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ